สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ทำปลากระพงราดพริกกับ มากินด้วยกันครับเย่ ทำสแกนแกนเนี่ยน้ำน้ำราดนะ อืมหืมจำจำ ร้อยลาวเลยเมนูวันนี้นี่ อืม อืม ไปซื้อมันต่อทำกินดูนะ ไม่อยาก เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน เอาคนตั้งวันนี้ทำปื้อ <coughs> เอาปลาไปต่อยชุบก่อน ตีเลือนะ กระเทียม กระเทียมพริกเจียวใบปลอมกัน แล้วตึงก็เติมมะเขือเทศลงไปเลย หั่นให้เรียบร้อยมะเขือเทศนั้น ปัดให้จน เข้าไปปลอมกันเติมน้ำสักนิดนึงให้มะเขือเทศเปื่อย ตีเลือกกระปรุงรสด้วยน้ำปลากับน้ำตาลแล้วเติมกรณีอกขึ้นก็ใช้ต้นหอมวนเข้าไปสักนิดนึงก็เอาไปราดมันนี้เสร็จแค่นั้นนี่ง่ายๆ อืม ปลานิ่นก็ทำได้กับเนื้อเยอะๆ แต่ผมว่า ผมไม่ก่อยนัดปลาน้ำจืด <laughs> ปลาน้ำเค็มเลยวะ ทำเมนูแปลกๆมั้ง เดี๋ยวห้าวะเอาไปแกงส้มอย่างเดียวล่ะ <laughs> ทำแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันพี่น้องเอ้ย เบื่อแกงๆเอามา ราดพริกซะมั้ง ปลาทอดให้กรอบนี่ร้อยนี่ ถ้าเติมน้ำมาวันนี้เลยก็น่าจะดีวันนี้ <laughs> อันนี้น้ำมันแก่นเกิน มันจะกลายเป็นซอสมะเขือเทศไปแล้ว บางคนไม่ใส่มะเขือเทศก็ได้ครับ แต่เราใส่เราต้องการรสเปรี้ยวจากมะเขือเทศลงไป ยังจำ โอ้โห กรอบเอ้ยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ไม่ขายหนาวแล้ว พอเย็นๆ เหมือนฝนนี่ตกกัน อืม อืม หมุนอุ้ยปุ้ยเลย <laughs> ปิกเลย กินแบบบ้านๆก็หยอกกรอดเลย <laughs> หยอกกรอดเลยกินบ้านๆนะ ไม่ใต้เก็บก็หยอกกรอดเลย อือหือ โอ้ย ร้อยส้มยา จงไปลองทำดูกับ ไม่อยาก พบกันใหม่คลิปหน้านะครับครับสวัสดีครับ